สามฮีโร่ที่เล่นง่ายสุดๆ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดปุ่มติดตามสีแดงให้ผมด้วยนะครับ
หนึ่ง ซานิสบอกเลยว่าทุกคนเล่นตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย ฟาร์มต้นเกมแล้วซื้อดาบแดง ไม่มีใครสู้ได้ combo หนึ่ง สาม สอง กดมั่วๆหลับตากดยังชนะตัว meta ได้เลย ง่ายขนาดนี้ต้องเล่นแล้วปะ สอง วีล่าเคสนี้บอกเลยก็ไม่ต่างจากเคสที่แล้วเท่าไหร่ จะดักพุ่มก็ดีตายทุกตัว จะวิ่งดุ่มๆเข้าไปเลยก็ไม่ว่ากันตายเหมือนกัน หมายถึงเราตายเล่นง่ายขนาดนี้ จะไปเล่นทำไมซาตรงซาต้าบินยากเหลือเกินทูลงทูเลนพุ่งไปพุ่งมาคีลงคีล่าวิบฟับฟูฟับมาเล่นตัวนี้ดีกว่า ตามฝันไปเกาะเม็ดส้ม สาม คิกซี่ที่ว่ามาทั้งหมดว่าง่ายแล้วต้องตัวนี้ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก แค่กด ulti พร้อมวาจาศักดิ์สิทธิ์ว่าอย่าเข้ามานะ แล้วก็เข้าไปใครที่โดนบอกเลยว่าจุกเพอเพอหลับไม่รู้ตัว ได้ไปดูอากาศข้างบนของจริงง่ายขนาดนี้ ถ้าไม่เล่นผมจะไปฟ้อง จี เอ็ม ให้ buff คิกซี่ล่าสุดเห็นว่าจะ buff คิกซี่เพราะมี